ข่าวทางช่องสามรายงานว่าเมื่อเวลาสามนาฬิกาตำรวจที่สภ.บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทราและกู้ภัยทางด่วนบุรพาวิถีตรวจสอบเหตุคนพลัดตกทางด่วนบุรพาวิถีขาเข้ากรุงเทพมหานครหมู่หนึ่งตำบลบางปะกงอำเภอบางปะกงถนนเทพรัตนะบางนาตราดกิโลเมตรที่ห้าสิบช่องทางด่วนขาเข้ากรุงเทพพบร่างนางสาวขจิตตาอายุสี่สิบเก้าปีนอนเสียชีวิตอยู่บนถนนเลนซ้ายเจ้าหน้าที่จึงนำร่างส่งโรงพยาบาลบางปะกงเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตตรวจสอบทางด่วนบุรพาวิถีพบรถเก๋ง เอ็ม จี ห้า สีเทาเฉี่ยวชนแบริเออร์ข้างทางเกือบสิบเมตรก่อนจอดติดเครื่องเปิดไฟอยู่ข้างทางกระจกซันรูฟเปิดออกภายในพบบัตรประจำตัวประชาชนของนางสาวขจิตตาโดยหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่นำรถไปตรวจสอบที่สภ.บางปะกงต่อไป เบื้องต้นทางตำรวจยังไม่ทราบสาเหตุว่านางสาวขจิตตาตกจากทางด่วนบุรพาวิถีได้อย่างไร ต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดบนทางด่วนก่อนว่าจะเห็นเหตุการณ์หรือไม่